ราชาลูกทุ่งสายัณห์ สัญญาเจ้าของเพลงอมตะไก่จ้าเสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งตับอ่อนเมื่อเวลา 12:35 น.วันนี้ที่หอพักผู้ป่วยโรงพยาบาลธนบุรีหลังต้องต่อสู้กับโรคร้ายมาเป็นเวลานานกว่า 2 เดือนตั้งแต่ตรวจพบว่าป่วยเป็นมะเร็งตับอ่อนและเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีวิชัยตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยนายแพทย์ประสิทธิ์เจียรกุลแพทย์เจ้าของไข้เผยว่าสายัณเสียชีวิตเพราะระบบทางเดินหายใจล้มเหลวซึ่งพยาบาลที่ดูแลใกล้ชิดระบุว่าก่อนเสียชีวิตสายัณพยายามกลั้นหายใจหลายครั้งและได้พยายามบอกให้หายใจแต่ผู้ป่วยไม่ยอมทำตามคำแนะนำจึงทำให้ระบบทางเดินหายใจขัดข้องขณะที่นางวรรณพรสำริดอดีตภรรยาราชาลูกทุ่งเผยนาทีสุดท้ายที่เคียงข้างสายัณ สัญญาก่อนสิ้นใจว่าตนได้บอกให้อดีตสามีทำสมาธิระหว่างนั้นสายัณลืมตามองหน้าตนและทำสมาธิไปพร้อมๆกันกระทั่งสายัณหมดลมหายใจไปในที่สุด
คุยกับเขาว่าคุณพ่อไม่ต้องห่วงทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้ดีที่สุดไม่ต้องห่วงลูกนะคะลูกๆของเรา เป็นคนดีทุกคน แล้วก็ ผมจะดูแลลูกๆให้ดีที่สุดพี่ไม่ต้องห่วงชีพจรเริ่มต่ำลงเรื่อยๆก็เลยแบบให้เขานึกถึงพระรัตนตรัยเราก็ทำสมาธิกับเขาไปด้วยอะค่ะ แต่พยาบาลเขาบอกว่า เขาก็ค่อยลืมตาแล้วเขาก็ค่อยๆเหมือนทำสมาธิตามอะค่ะแล้วเขาก็หมดลมไปเลย
ด้านนายมานิตอังกีนันผู้จัดการส่วนตัวที่ดูแลราชาลูกทุ่งมากว่า 20 ปีเผยคำขอครั้งสุดท้ายของสายัณระบุว่าให้ดูแลอดีตภรรยาและลูกๆทั้ง 4 คนอย่างดีที่สุดค่ะ
และพี่เป้าเป็นห่วงมากก็คือ เธอต้องหาซื้อบ้านให้ซ้อกับลูกให้ได้นะ ถ้าฉันเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยอยู่ที่หน้าที่เธอนะส่วนลูกสาวเขา ทุกคนก็ ให้ผมหมั่นไปดูแลเวลามีบ้านอยู่
หลังพิธีรดน้ำศพที่จัดขึ้นภายในครอบครัวและลูกน้องคนสนิทที่โรงพยาบาลธนบุรีในช่วงเย็นที่ผ่านมาครอบครัวจะเคลื่อนศพราชาลูกทุ่งไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ศาลาการประเรียนวัดไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ